สี่ ข้อต้องรู้ถ้าคุณเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงไก่ไข่สำหรับบริโภคเป็นการลดต้นทุนที่ดี หรือจะทำเป็นอาชีพก็มีรายได้เพิ่ม แต่ถ้าหากไก่ไข่ไม่แข็งแรง เท่ากับเราต้องขาดทุนแน่ๆเลย วันนี้เรามีวิธีทำให้ไก่ไข่แข็งมาฝากนะคะ รับรองทำตามแล้วได้ผลจริงๆ หนึ่ง การให้อาหารเหมาะสม ให้แน่ใจว่าไก่ไข่ได้รับอาหารที่ครบถ้วนและเหมาะสม เลือกอาหารที่มีโปรตีนและสารอาหารที่สำคัญ เช่น แคลเซียม ธาตุเหล็ก และวิตามินต่างๆ วิตามินแพคโกมิกจึงจำเป็นมากๆนะคะ ข้อ สอง สภาพแวดล้อม แน่ใจว่าสภาพแวดล้อมของบริเวณที่ไก่ไข่อยู่มีความเหมาะสม ความชื้นอุณหภูมิ และการถ่ายเทอากาศที่เหมาะสม มีพื้นที่ให้น้องขยับตัวได้ ข้อ สาม การควบคุมโรคและการดูแลสุขภาพ ควบคุมการระบาดของโรคและโรคพยาธิสัตว์ที่อาจเป็นอันตรายต่อไก่ไข่ ด้วยวิธีการเช่นการวัคซีน การจัดการสุขภาพที่ดี เช่น การตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ และข้อสุดท้ายการควบคุมสภาพอากาศ ให้อุณหภูมิในอากาศมีความเหมาะสมสำหรับไก่ไข่ อุณหภูมิที่มีผลต่อการสร้างไข่ที่แข็งแรงคือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ช่วงนี้อากาศร้อนต้องระบายอากาศให้อุณหภูมิไม่สูงเกินไปนะคะ การดูแลทุกปัจจัยเหล่านี้อย่างดีจะช่วยให้ไก่ไข่สามารถสร้างไข่ที่แข็งแรงและมีคุณภาพได้ดีที่สุดแต่อย่าลืมว่าความระมัดระวังและการตรวจสอบสภาพของไก่ไข่เองเป็นสิ่งสำคัญ ใช้วิตามินที่มีคุณภาพและปลอดภัยจะทำให้ปัญหาต่างๆ ลดน้อยลงค่ะ Pacco Mix วิตามินบำรุงไก่ไข่ เป็ดไข่ ช่วยเพิ่มวิตามินต่างๆ สร้างภูมิต้านทาน ยืดระยะไก่ให้ยืน บำรุงเปลือกไข่ ไข่แดงสีสวย ร้อนนี้น้องๆร่าเริงด้วย Pacco Mix ค่ะ